สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็พบกับช่อง Mary World นะคะ วันนี้ไม่มีมิมมี่นะคะ เพราะว่าของชิ้นนี้ต้องรีบรับ เพราะมีน้องหรือว่าพี่ๆนะคะ บอก Mary มาว่าต้องรีบรับค่ะ map ที่ต้องเข้าก็เป็น map นี้เลยนะคะ เขียนตาม Mary มาได้เลยค่ะงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปใน map เลยนะคะ ไปกันเลยโอเคค่ะเพื่อนๆพอเราเข้ามานะคะ ให้เราวิ่งไปตรงชื่อตัวเองได้เลยนะคะ เพื่อนๆวิ่งไปเลยค่ะ นี่นะคะเป็นชื่อ Mary เองบินไปเลยวู้ฮู้พอเรามาถึงนะคะเขาจะมีให้เราสร้างแบบนี้นะคะ ให้เราสร้างไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าจะมาเจอผู้หญิงคนนึงนะคะ ทีนี้ให้เราคุยกับเขาค่ะ เราก็จะได้ของชิ้นแรกมาแล้วนะคะ ของชิ้นต่อไปนะคะ ให้เราสร้างเหมือนแบบว่าโคมไฟถนนหรือว่าสร้างอะไรพวกนี้อะค่ะ ทีนี้ถ้าตังเราหมดนะคะ ให้เราไปกด ATM แบบนี้ได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปสร้างอย่างอื่น อย่าลืมมาสร้าง Sunsilk ก่อนนะคะ ไม่งั้นเราไม่ได้ของนะคะเพื่อนๆ โอเคพอเราสร้าง Sunsilk ยักษ์เสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เรามากดตู้ ATM นะคะ เพื่อที่จะไปสร้างห้องออฟฟิศค่ะ นี่ค่ะ Mary ก็ได้จัดการสร้างแล้วนะคะ Mary ก็ได้ของมาแล้วด้วยค่ะ แต่ว่าถ้าเราจะอยากได้ของอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่มันเป็นทรงผมเนี่ย ต้องไปสร้างออฟฟิศจนกว่าจะเสร็จนะคะ เดี๋ยว Mary ให้ดูหน้าตาจะเป็นยังไงพอเรามันเสร็จนะคะ แล้วนี่ก็คือห้องออฟฟิศที่เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะไม่มีอะไรให้เราสร้างอีกแล้วนะคะ ก็คือมันเสร็จแล้วประมาณนี้นะ พอเราสร้างออฟฟิศเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องไปสร้างอีกข้างหนึ่งอีกนะคะ เป็นข้างขวานะคะ เราต้องไปสร้างจนกว่าจะจบเลยนะคะ ตรงนี้เลยนะเพื่อนๆ โอเคงั้นเดี๋ยวเราขอตัวไปสร้างก่อนนะโอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะ ไปดูกันเลยว่าของ3อย่างนี้มีอะไรบ้างค่ะ ของชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นปีกน้อยอย่างนี้เลยค่ะ ของชิ้นต่อไปจะเป็นทรงผมนะคะ ของชิ้นต่อไปก็จะเป็นหูฟังนะคะงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ Mary ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายแล้วก็ขอบคุณสำหรับ200 กว่า Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ